สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดในเรื่องของการวิเคราะห์ฎีกามาตรา หนึ่งห้าแปด นะคะ ดิฉันนางสาวฐิตาภา รื่นอารมณ์ค่ะ
ดิฉันนางสาวกนกรัตน์ ขันแปรค่ะ
กับผมนายพลธิวัฒน์ รัตนโกศล
กับผมนายกนมลทรงเวียงครับ
ผมนายทรงพลทองหล่อครับ
ผมนายสิริกร อินตีครับ
ค่ะ ก่อนที่เราจะมาดูฎีกาของมาตรา หนึ่งห้าแปด นะคะ เรามาทำความรู้จักกับ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด กันค่ะ โดยโดยบัญญัติไว้ว่าฟ้องเนี่ยต้องทำเป็นหนังสือและมีอนุหนึ่งชื่อศาล วันและวันเดือนปีค่ะ อนุสองคดีระหว่างผู้ใดเป็นโจทก์ผู้ใดเป็นจำเลยและฐานความผิดค่ะ อนุสาม ตำแหน่งพนักงานอัยการผู้เป็นโจทก์หรือถ้าราษฎรเป็นโจทก์เนี่ยก็จะมีชื่อตัวนามสกุล อายุที่อยู่ชาติและบังคับค่ะ อนุสี่ก็คือ ชื่อตัวนามสกุล ที่อยู่ชาติและบังคับของจำเลยค่ะ ในส่วนของอนุที่ห้านะคะก็คือการกระทำทั้งหลายที่อ้างว่าจำเลยเนี่ยกระทำผิด ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับ เวลาและสถานที่อีกรวมถึงยังอีกทั้งยังรวมถึงบุคคล สิ่งของที่อธิบายมาพอที่จำเลยจะเข้าใจในความผิดข้อหานั้นๆค่ะ อนุที่หกนะคะก็คืออ้างกฎหมายในมาในมาตรานั้นๆว่าจำเลยเนี่ยได้ทำได้การกระทำนั้นผิดเช่นไรค่ะ อนุที่เจ็ดก็คือลายมือลายมือชื่อโจทก์ผู้เรียงผู้เขียนหรือผู้พิมพ์ฟ้องค่ะ ในมาตรา หนึ่งห้าแปด อนุหนึ่งถึงอนุเจ็ดนะคะ ก็คือจะเป็นรายละเอียดของคำฟ้องค่ะ ต่อมาเรามาดูการวิเคราะห์ฎีกากันค่ะ
ค่ะ ฟ้องโจทก์ไม่สมบูรณ์นะคะ ปัสสาวะสีม่วง เสพเสพเมทแอมเฟตามีน จำเลยเสพเมทแอมเฟตามีน ตำรวจจับกุมจำเลย ผลการตรวจปัสสาวะเป็นสีม่วง แต่คำฟ้องโจทก์มิได้ระบุถึงวันที่ หรืออ้างเวลาที่อ้างว่าจำเลยกระทำความผิด คำให้การจำเลยในชั้นศาลสอบสวน อนุโลมได้ว่าเป็นส่วนประกอบของคำฟ้องโจทก์ จึงสมบูรณ์ชอบด้วยกฎหมายแล้วค่ะ
คำพิพากษาฎีกาที่ สี่สิบสี่ทับสองห้าห้าศูนย์ แม้คำฟ้องของโจทก์ไม่ได้ระบุถึงวันที่หรือเวลาที่อ้างว่าจำเลยกระทำความผิด แต่ในตอนท้ายของคำฟ้อง โจทก์ได้บรรยายว่าพนักงานสอบสวนได้ยื่นคำร้องขอผัดฟ้องและฝากขังจำเลยไว้ต่อศาลนี้แล้ว โดยได้แนบคำให้การจำเลยในชั้นสอบสวน ซึ่งจำเลยได้ให้การว่า เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เวลา สิบแปดนาฬิกา จำเลยเสพเมทแอม เฟตามีนที่บ้านของจำเลยจำนวนหนึ่งเม็ด ตามคำร้องที่ ขจุดยี่สิบแปดทับสองห้าสี่เจ็ด
ซึ่งพออนุโลมได้ว่าเป็นส่วนประกอบของคำฟ้องตามคำร้องของพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี ที่ขอผัดฟ้องและฝากขังจำเลยในขณะเป็นผู้ต้องหา ระบุว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม พศ สองห้าสี่เจ็ด ณ เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที เจ้าพนักงานตำรวจได้ตรวจพบผู้ต้องหาจึงนำตัวมาตรวจปัสสาวะ ผลการตรวจปัสสาวะ และสารเสพและสารเสพติดสารเคมีให้ผลเป็นสีม่วง ซึ่งจำเลยไม่ค้าน จำเลยย่อมเข้าใจได้ดีว่า วันที่หรือเวลาที่อ้างว่า กระทำความผิดคือเมื่อใด จึงให้การรับสารภาพดังนี้ คำฟ้องของโจทก์สมบูรณ์ชอบด้วยปวิอาญามาตรา หนึ่งห้าแปด อนุ ห้า แล้ว
โจทก์ฟ้องว่าเมื่อเวลาใดไม่ทราบแน่ชัด จำเลยเสพเมทแอมเฟตามีน อันเป็นสารเสพติดมึนเมาให้โทษประเภทหนึ่ง ด้วยวิธีสูบเข้าสู่ร่างกายโดยฝ่าฝืนต่อกฎหมาย เหตุเกิดที่ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี จำเลยเป็นบุคคลเดียวกับจำเลยในคดีอาญาหมายเลขแดงที่ หนึ่งแปดเก้าสี่ทับสองห้าสี่ห้า ของศาลจังหวัดอุดรธานี ขอให้ลงโทษตามพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษ พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา สี่ เจ็ด แปด สิบห้า ห้าสิบเจ็ด เก้าสิบเอ็ด และนับโทษจำเลยต่อจากโทษในคดีอาญาหมายเลขแดงที่ หนึ่งแปดเก้าสี่ทับสองห้าสี่ห้า ของศาลจังหวัดอุดรธานี
จำเลยให้การรับสารภาพ และจำเลยเป็นบุคคลเดียวกับจำเลยในคดีที่โจทก์อ้างเป็นเหตุ ขอให้นับนับโทษต่อศาลชั้นต้นพิพากษาว่า จำเลยมีความผิดพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษ พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา สี่ เจ็ด แปด ห้าสิบเจ็ด เก้าสิบเอ็ด ลงโทษจำคุกหนึ่งปี จำเลยให้การรับสารภาพเป็นประโยชน์แก่การพิจารณา มีเหตุบรรเทาโทษ ลดโทษให้กึ่งหนึ่ง ตามประมวลกฎอาญา มาตรา เจ็ดสิบแปด คุมจำคุก หก เดือน ให้นับโทษจำเลยต่อจากโทษเป็นคดีอาญาหมายเลขแดงที่ หนึ่งแปดเก้าเจ็ด หนึ่งแปดเก้าสี่ ทับ สองห้าสี่ห้า ของศาลจังหวัดอุดรธานี
ค่ะถ้าถ้าเรามองใน การคำฟ้องนะคะมันในคำในฎีกาเนี้ยก็คืออนุห้าอนุห้าในมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบแปดอนุห้าเนี่ยจะไม่ได้ไม่มีเกี่ยวกับเรื่องเวลาและสถานที่แน่ชัดแต่ในท้ายฟ้องนะคะมีการ สืบสวนสอบปากคำของจำจำเลยซึ่งเป็นซึ่งเป็นให้การ ให้การว่าให้การวันเวลาวันและเวลาค่ะจึงทำให้คำฟ้องเนี้ยชอบด้วยกฎหมายค่ะขอบคุณค่ะ